ครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมมานำเสนอเรื่องรหัส เจ็ด อาร์ ครับ ไปดูกันครับ
Refuse ปฏิเสธการใช้สิ่งที่สร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เช่น กล่องโฟม พลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง เป็นต้น ขอบคุณครับ
รีไซเคิล แยกขยะที่สามารถนำไปแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ได้ใหม่
Reuse นำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้งานแล้วกลับมาใช้อีกจนกว่าจะหมดอายุการใช้งาน
เฮ้ยเพื่อน อย่าเพิ่งทิ้ง เติมน้ำ Refill เติม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดเดิม จะทำให้เกิดการลดขยะน้อยกว่า
Repair ซ่อมแซม สิ่งของที่เสียหายควรกลับมาซ่อมแซมให้ใช้งานได้อีกครั้ง ก่อนที่จะตัดสินใจทิ้ง
Return หมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ที่นำไปใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดบรรจุภัณฑ์
Reduce ใช้น้อย เลือกใช้สินค้าที่ใช้ได้นาน และลดการใช้แบบฟุ่มเฟือย เช่น ใช้ผ้าเช็ดแทนทิชชู่
I'm at the Oh my god, that shit made me fucking.